สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนนะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวเอาเดี๋ยว ทำไม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ทุกคนกำลังอยู่กับ JAV นะฮะไม่ใช่อีกแล้วนะ
A B B ไม่ใช่
โอเค
B
ครับครับ
B
และ
อะไรโอ้โอ้ปวดหัว
อ๋อ แล้วอยู่กับผมนาย G
A
บอกได้บอกเอล่ะไอ้เหี้ย ก็ช่างเลยครับทุกคนก็ไม่ก็
มึงตกลง A เดียว
แรงมากผมรับได้เลยนะ จิมจี้มากเลยนะ ตีเขาไม่เข้าเลยนะเขาแข็งแกร่งได้เลยนะ ตีมันตีมันเลย
เดี๋ยว
ไอ้นักซับ ใส่ทับได้นะครับคุณผู้ชมครับก็คลิปแรกก็ขอไปนะจะด่าอย่าว่าเลยครับผม ผิดพลาดประการใดขออภัยนะไม่ใช่ไม่ใช่คลิปเลย ไอ้นักซับ อ๋อตา อ๋อเขาเล่นน้ำกันเขาเล่นเกมกันเขาก็ต้องวางกันเลย เอ้ยเจืดหัวร้อน ไอ้ เหี้ยจืดหัวร้อนวะ จืดหัวร้อน ไอ้เหี้ย จากไปอัดคลิปให้ขากันเอง
วัดไม่ใช่ไม่ใช่
ว้าว
ต้องพูดภาษาใต้ไง
เอาไปตีหนวดขาวใช่ไหมฮะได้ครับได้ครับ เอาไป
เออ
กันครับ มากันเลยเพื่อนๆเราจะไปตีหนวดขาวกันแล้ว
เขาลงไงเนอะ
What the fuck?
เอาดิผมจะฆ่า
บูม เอาไปครับ เอาแม็กมาไปสวมครับผม
อ๋อเวลอัพแล้วเวลอัพแล้ว
โอเคครับ
โอ้ใจครับรอไอ้อะไรอ่ะ
อ้าวคุณยังมาตีผมเลย
เออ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 
คุณจะมาร้องอ้าในรายการเด็กดูไม่ได้ อะไรเนี่ย
เอ้ามันตาย เอ้า อุตส่าห์เรา
ไม่เล่นแล้วนะพี่ไม่เล่นแล้วนะครับคุณเจ็บตั้งแต่ JAV นะ
เอ้ย แล้วตกลงคลิปจะเหลืองไหมอ่ะ
ไม่รู้ว่าคลิปเหลืองไม่เหลืองแต่ที่รู้ผมว่าคุณเหลืองนะครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เออแล้วมัน ตายก็ นั่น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 มาทางนี้มาทางนี้
สู้จะไปตีมันในหนวดเขาเนี่ยไอ้เหี้ยมันเหลี่ยมนี่เปื่อแตก เจิดหมกมุ่นวะโอ้ยเจิดหมกมุ่นนะล่วงโป้ย รับไม่ได้
มันมีผมจะอะไรไงครับเอา
เด็กเยอะเด็กเยอะฮะ
คือ
นี่ก็ใช่แมปนี่อันนี้มันแมปอัน บอกฟุตแมนบ่
ใช่บอก
บอกฟุตแต่กูยังไม่โดนฟุตเลยว่ะอะไรเนี่ย หิวฟุต หิว ฟุต
ฝืดแต่ว่าเอ้ยไม่ใช่ฝืดแต่ว่ามันอะไรวะ
หิวตีนวัยรุ่น
ไม่เคยเห็นมุมนี้มาก่อนนะครับผม เอาสิว่าอะไร
เนี่ยดู
เอาอะไรมันมาก
วิชาแม่ไม้มวยไทย แมกมาโคดาครับผม ไอ้เจิดมึงลองพิงแพนเตอร์ติดเหลืองนะมึง
เอ้ยไม่ติด
ติดเลย
ทำไมติดอันนี้อย่างไรวะ บอกยังไง
โตตึกโตตึกโตตึกโตมาแล้ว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  ลาดช็อต
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ผลนี่มันดีว่ะ
เอาลูก
โอ้ยจุก โอ้ย สวัสดีครับนี่คือรายการอีสานวันละคำนะครับ อึมันเป็นคำอุทานของคนอีสานนะครับหมายคือกันกับคำว่าอึล่ะครับ กินไปแล้วเฮาเจ็บเฮากับห้อง อึ เจ็บ
อ่า
อ่ะ ง่างรอเลยช่วงนี้ผมง่างรอเลยนะ ผมง่างรอเลย
เกนี้
โอ้โหฟุดฟัดฟุดฟัด
คือเท่คือ
ชับชับชุบชับ
หน้าจอเพียงเหรอครับ
ชุบชับชุบชับปิ้ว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 ปลิปปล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  เป่งปังเป่งปังปิ้ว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 ตูม
ไม่โดน
เอาอะไรว่าวโอ้โห อัพ damage
นาย ทำไมกล้ามฟูจังอะ
อัพ damage หมดเลย
นายกล้ามนายฟูมากเลยเราชอบนายนะ
เออทำไมแขนขวานายทำไมกล้ามแขนขวานายมันใหญ่กว่าปกติครับเนี่ย ก็แปลกอยู่นะที่มันไม่เท่ากัน
เออ อะไร
คุณนั้นพูดอะไรหยาบมาพูดอะไรหยาบคายนะรับไม่ได้ รับไม่ได้
กูรับได้
รับพัสดุไหมครับ ขนมจีบซาลาเปาก็ได้
อ๋อใส่อารมณ์เข้าไป
ถ้าใส่ ใช่ไหมดีนะไม่ตดตอน
เออ ไปแกมมาได้ดีนะแกมมาคือว่าแกมมา
โอ้โคตรแรง แสงแบบ แสงแบบพุ่งปังพุ่งปัง มองไม่เห็น
ของพ่อลูกอีกแล้ว
โอ้โห แสงอะแสงอะ
ไม่ทานแล้วเลย
อ๋อมันอยู่ใส่มันอยู่ใส่
แต่
คารานี่ คารานะไปกิน ฮัตโชชิว้าย
เออ
อุ้ยฟังไกลเจ็บเจ็บครับเจ็บมาก
ไปไป
เจ็บ สวย มันบ่ขึ้นวิวบอก โชชิโชชิ
ไปสนับ มีเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็ขอตัวกลับบ้านไปนอนเล่นก่อนนะครับ
มัน ก็
เฮ้ยเดี๋ยวนั่นไหนยังไงวะตอนนี้มันเที่ยงคืน โอเคพวกเราก็ต้องขอไปนอนก่อนนะครับผม
ถ้าชอบก็อย่าลืม
ไว้เจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ อาจจะเป็นปีหน้าก็ได้นะ
อะไรวะ
โอเคก็ ขอขอบคุณที่มารับชมรับฟังกันนะครับเอ้ยครับ ผม
ตุ๊ดนะครับเนี่ย
อ่ะคลิปจบจบจบเอา
จบอะไรจบอะไรจบ
ต่อ
นี่แล้ว